สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามานะคะ ว่ามันเกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นในงานแฟนไซน์ที่กวางโจวของน้องออมกันบ้าง อันนี้เป็นเก็บตกจากทางพี่สาวจีนที่ได้ไปร่วมงาน มีความประทับอกประทับใจอะไรหลายๆอย่างมากเลย แถมใครเห็นคลิปนี้ยังนะคะ น้องออมเต้นกวาดขาค่ะ เออ อะไรคือเต้นกวาดขาเอ ใครรู้ก็รู้แล้ว ใครยังไม่รู้เดี๋ยวมาตามพร้อมกับเอ คือเราอะติดตามน้องออม น้องหลิงอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะทันสมัยไปกับน้องๆเขา โดยเฉพาะน้องออมเนี่ยเป็นเด็ก Gen Z แล้วเนาะ เด็กรุ่นใหม่เราจะได้ทันเขา มาดูกันว่าท่าเต้นกวาดขาคืออะไรนะคะ อ่ะ ก่อนจะไปตรงนั้นนะคะ สำหรับท่านไหนที่ต้องการช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้ว สามารถช็อปผ่านช่อง A ได้เด้อ โดยใครดูเวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กอะค่ะ มันจะอยู่ตรงมุมซ้ายล่างจอ มันจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ส่วนท่านไหนดูเวอร์ชันมือถือก็จะอยู่ใต้ล่างคลิป A เองนี่แหละ จะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอนะคะ สินค้าที่ A เลือกสรรมาให้ปั๊บ หลังจากนั้นก็เลือกจิ้มไปสักสินค้าใดสินค้าหนึ่ง เดี๋ยวมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานค่ะ เชื่อมต่อไปสู่แอป Shopee นะ หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยในแอป Shopee ผ่านช่อง ATube อย่างนี้ละจ้า อะไรเก็บตกจากเมื่อวานนะ คนพี่ไปปักกิ่งคนน้องมากวางโจว อ่า ของน้องไปงานแฟนไซน์นะคะ แฟนไซน์ของน้องออมมีพี่สาวจีนไปร่วมนะ แล้วก็ในบางช่วงบางตอนเป็นช่วง เอ่อ ไม่ใช่บางช่วงบางตอนก็ส่วนใหญ่นั่นแหละนะคะ ก็เป็นช่วงที่เปิดให้แฟนๆก็คือเข้าไปให้น้องออมทรายอย่างนั้นน่ะ แล้วก็จะมีการถามนู่นถามนี่อะไรแบบมีการแบบคุยกันน่ะ คือคุณเข้าใจป่ะ คนมันรักมันชอบอะเนาะ ดาราที่เราชอบแล้วมาถามเราอะไรนู่นนี่แบบใกล้ชิดเลยอะ อันนี้แหละเสน่ห์ของแฟนไซน์ คนที่คิดอันนี้ขึ้นมานี่ก็เลิศเนาะ เป็นการเปิดโอกาสให้กับเมนที่ตัวเองชอบนะคะ ได้นะสร้าง relationship นะคะ โดยตรงกับ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ตัวจริงของนะเราเรา อย่างอันนี้ก็คือของคนรักน้องออมนะคะ แล้วเขาก็ประทับจิตประทับใจ อ่ะ ค่อยๆไล่เรียงเรื่องราวมา อันนี้คัดมาเป็นบางตอนนะคะ ที่ทางพี่สาวจีนคนนี้ที่เขาได้ไปร่วมงานแฟนไซน์แล้วเขาดีใจนะ กับคำถามที่ว่าก็คือ นะ ไม่รู้ถามกันอีท่าไหนทำเหมือนน้อง น้อง น้องหลิงก็อยู่ในกวางโจวด้วย เหมือนแยกร่างมากวางโจวด้วย เขาไม่ได้แยกร่างเอ เขาแยกใจ นั่น ใครพูดเนี่ย คมชิบเป่ง พี่หลิงไม่ได้แยกร่างค่ะ พี่หลิงแยกใจมาเลยแหละ นะ ส่วนน้องออมค่ะ รุกฝึกภาษาจีนกลางอย่างหนัก อืม น้องออม เดี๋ยวเอคงไม่ได้เอาเสียงน้องมานะ เพราะว่ามันมีดนตรีคลอๆ เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ น้องบอกว่าอะไร นะคะ น้องออมบนเวทีไม่รู้เล่นมุกอะไรกันล่ะ น้องบอกว่า น้องออมมีเพื่อนเป็นคนจีนฮ่องกง เพื่อนนะ คุณดูสรรพนามนะ เออ น้องออมบอก ฉันมีเพื่อนเป็นคนจีนฮ่องกงคนหนึ่ง นะ เออ แล้วก็บอกว่าเพื่อนคนนั้นน่ะ พูดจีนได้ นะ บอกเพื่อนของฉันพูดจีนได้ นะ เราก็เลยมีคนถามบอกใครกันอะ ใครกันคือเพื่อนของน้องออมที่พูดจีนได้ แกล้ง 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 เอ็ม ซี เลยบอกเป็นเพื่อนแบบไหน เออ น้องออมก็ยิ้มแบบขิงๆจ้า ประมาณ ยังจะ ยังต้องให้บอกอีกเหรอ แล้วก็หัวเราะแบบว่า นะ น่ะ เพื่อนก็แล้ว อันนี้บอกใส่หัวนิดนึงแล้วบอกพี่สาว พี่สาวอีกแล้วจ้า นะ บอกพี่สาวก็อยู่บนเวที น้องออมนะ อืม ตอนนี้ เออ น้องออมบอกอยู่ปักกิ่งใช่เปล่า เออ นะ ปักกิ่งตุ้ยปุตุ้ยนั่นนะคะ แล้วก็น้องออมก็ อัน อันนี้ลูกพี่กรณ์ ลูกพี่กรณ์ก็นะ ไม่รู้ไม่ชี้ ฉันขิงพวกเธอไปแล้วล่ะ นะ ก็เรียกได้ว่าก็นะ คือกับคำว่าพี่สาวนี่ก็ยังเป็นมุกฮาได้เรื่อยๆ พี่สาวจริงก็เลยบอกพี่สาวอีกแล้ว นะ เดี๋ยวเกิดเรื่องอะน้องออม ไม่เกิดหรอกค่ะ ตอนนี้รู้สึกเขาเหมือนเป็นโจ๊กมุกนะ ชงชงเสิร์ฟเสิร์ฟกันล้อเล่นกันของหลิงออมเลย พี่สาว นะ น้องหลิงก็เรียกน้องออมบ้างว่าน้องสาว นั่น นะ ดูซิว่าใครจะยั่วโมโหใครได้มากกว่ากัน เขาไม่ได้โมโหจริงหรอก เขาก็แบบแซวๆกันอะนะ มีคนนึงเข้ามาบอกคนนี้ใครอ่ะ อ่า ก็เลยนะ ไม่มีใครตอบค่ะ เออ ประมาณว่าแบบ เธอไม่รู้จักเธอก็ไปหาข้อมูลป่ะ บางทีมันก็หายากเนอะ อันนี้ศิลปินดาราชาวไทย เอาเป็นว่านะ อันนี้บอก อันนี้เขาโค้ดคำพูดมา ขอบคุณที่เกิดมาในโลกใบนี้ อ่า คำพูดใครคะ ใช่ไหม คำพูดใครคะ ก็คือแซวน้องนั่นแหละ บอกว่ามีเรื่องโรแมนติกเล็กๆน้อยๆระหว่างหลิงออม นะ ก็คืออธิบายให้คนจีนที่เพิ่งเข้ามา เขาอาจจะไม่ทราบ เขาอาจจะงงอะไรคือพี่สาวอะไรอะไร อะไรจะต้องมาเป็นประเด็น เขาเลยบอกว่า โดยคำที่ออมเรียกพี่หลิงว่าพี่สาวอ่ะ ก็แปลว่าพี่สาวแบบก็พี่สาวจริงๆ และ ที่หลิงเรียกน้องออมว่าน้องสาวนั่นก็คือหมายถึงน้องสาว เออ นะ ประมาณนั้น เอ้ย อธิบายอย่างนี้ อธิบายดีกว่า อ่า ก็นะ นิดนึงล่ะ เขาจะได้คนที่เขาไม่ ไม่รู้เรื่องจะได้จับจุดถูกว่ามัน มันมีอะไรให้ค้นหาตรงคำว่าพี่สาวเนี่ยแหละ นะ อันนี้บอกเจเจมาแล้ว ก็คือแกล้งเอารูปพี่หลิงมาโพสต์นะ แล้วก็บอกว่า พี่หลิงบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยแล ช่วยแลอะไร ช่วยดูแลน้องหมาของฉัน ก็คือน้องออมนั่นแหละนะคะ ฉันชอบมากเลยอ่ะ ที่ตรงปักกิ่งพูดภาษาจีนกวางตุ้งเอา เออเนาะ ดูคลิปกวางโจวยังไงให้ไกลไปถึงปักกิ่งนั่นนะคะ ก็แค่อยากจะรู้ว่าชาวต่างชาติที่อยู่ในปักกิ่งตอนนี้ยังพูดจีนกวางตุ้งอยู่เปล่า ใครสอนน่ะนะ ในนี้ใครมี มีใครพูดภาษาจีนกวางตุ้งได้บ้าง คือคนจีนเขาจะเห่อความเป็นฮ่องกง อืม เขาจะเห่อนะคะ ประมาณนั้น แบบถ้าเป็นฮ่องกงก็คือแบบ มีแต่คนดีๆ คนสวยๆ คนหล่อๆ เขา เขาก็คงจะติดมาจากสมัยยุคทองของ ที วี บี อ่ะเนาะ บทบาทดีมาก บอก อันนี้บอกเขาเป็นแฟนกันยังอะเธอ แหมก็ถามโต้งเลยเนาะ นะ ไหน อันนี้บอก หลิงก็มาด้วยนะคะ ตัวไม่มาแต่ใจก็มานั่น นะ อันนี้บอก ภาษาจีน จีนกลาง จีนกวางตุ้งเยี่ยมยอดหมดเลย นะ เออ ก็คือเขาก็อย่างเงี้ย คล้ายๆว่า <laughs> มันเป็นเหตุการณ์ที่เราเจอกันโดยทั่วไปเลยเนาะ ถึงแม้งานไหนจะไม่มีใครอีกคน แต่ก็จะมีการเอ่ยชื่อหรือว่ามันจะมีอะไรให้มันลิงก์ไปถึงกันได้อะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็จะมีเหตุให้ต้องพูดชื่อกันน่ะนะ อาจจะไม่กล้าพูดชื่อมาก เพราะเดี๋ยวมันนะ ตรงเมืองจีนด้วย น้องออมก็เลยแบบเจเจพี่สาวไป เออ แล้วก็อย่าลืมตรงจุดนี้เดี๋ยวมันโป๊ะ โป๊ะอะไรเอ เออ นะ อันนี้แบบชอบ เขาบอกชอบลุคพี่กรณ์ ส่วนมากเขาอัดลุค ลุค เอ่อ ลุคพี่กรณ์มาให้นะ ลุคน้องออมเขายังไม่ค่อยเห็นโปรโมทเท่าไหร่ พอลุค ลุคพี่กรณ์นี่กร้าวใจสาวมากนะคะ กร้าวใจสาววายมาก อืม แต่งลุคพี่กรณ์ปุ๊บ ก็มีน้องบางคนบอกอยากให้พี่กรณ์สอนการบ้านให้จังเลย เออ น้องออมเขาเท่อะเนาะ นะคะ อ่ะ และนี่ก็เป็นอีกบางช่วงบางตอนตอนที่เขาขึ้นไปแฟนไซน์กับน้องออมนะ เจ้าของโพสต์เนี้ยเขาบอกว่า ก่อนที่ฉันจะได้นั่งลงเก้าอี้สัมภาษณ์นะ น้องออมก็เรียกชื่อฉันว่าตุ้งดงนะ เธอร้องคำว่าโอออกมาเมื่อเห็นนกแก้ว คือพี่ตรงๆคนนี้เขาเอานกแก้วเป็นของ เขาเรียกอะไร ของเล่นน่ะเนาะ เอาไปให้น้องออม แล้วน้องออมก็เรียกว่าตุ้งดงนะ คือเขาจะพูดว่าเขายังไม่ทันจะนั่งลงสัมภาษณ์เลยน้องออมก็จำเขาได้แล้วอะเรียกชื่อเขาด้วยว่าตรงๆแล้วก็พอเห็นนกแก้วที่เขาเตรียมมาเป็นของขวัญให้น้องออมอะเป็นตุ๊กตาตุ๊กตุ่นนะเนาะก็บอกน้องออมก็บอกโอ้น้องออมดูตกใจมากๆแบบเซอร์ไพรส์อะแล้วน้องออมอันนี้เขานะจดบันทึกนะเขาบอกว่าแล้วน้องออมก็ถามฉันว่าซื้อนกแก้วมาจากไหนนะบอกได้นกแก้วมาจากไหนน้องออมถามว่าได้นกแก้วมาจากไหนทางทีมงานก็เลยบอกว่าซื้อมานะฉันหวังว่าน้องออมจะมีความสุขตลอดไปขอให้มีความสุขอย่างนี้ตลอดไปนะเออก็คือรักและหวังดีกับน้องออมจริงๆอืมนะไหนอันนี้บอกว่าเอ่อคลิปถัดมาคลิปถัดมาเป็นน่าจะ mission ภารกิจให้น้องออมเต้นท่าท่ากวาดขาเหรอมันกำลังฮิตมากเลยที่ที่เมืองจีนนะคะท่ากวาดขาท่ากวาดขาเนี่ย original original มันเพิ่งมันฮอตฮิตมากในเมืองจีนนะใครรู้จักบ้างท่าเต้นกวาดขาเป็นของเสี่ยวติงนะเสี่ยวติงคือใครเอเออเอก็เพิ่งได้ยินเนี่ยแหละท่ากวาดขาแต่เขามีด้อมของเขาอยู่นะเสี่ยวติงเนี่ยเป็นคนไทยก็มีเขาบอกว่าเสี่ยวติงเรื่องของเรื่องก็คือท่ากวาดขาที่จะให้น้องออมทำเนี่ยเสี่ยวติงเป็นคนทำแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอที่ให้น้องออมทำตามนั่นแหละนะคะเขาบอกว่าเสี่ยวติงได้เพิ่มรูปภาพใหม่สี่ภาพลงในอัลบั้ม Happy Birthday สองพันยี่สิบห้า เขาบอกว่าอยากจะเอานะสถิติท่าเต้นกวาดขาของเสี่ยวติงมาฝากทุกคนค่ะเขาบอกว่าท่าเต้นกวาดขาของเสี่ยวติงเนี่ยติงอุ๋ยซีนะคะปรากฏการณ์วันเกิดที่กลายเป็นไวรัลทั่วเน็ตในวันเกิดของเขาในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะเจ้าตัวปล่อยคลิปเต้นท่าเต้นกวาดขาแบบจัดเต็ม production ระดับมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นชุดสูทแสงกล้องและลีลาท่าเต้นสุดเท่ที่โชว์ความขายาวอย่างมีสไตล์นะแฟนคลับก็คงเห็นแล้วก็แบบนึกถึงนี่มั่งเสี่ยวติงดังดังในจีนนะคะเขาบอกว่าใดๆอ่ะมันคือหมายถึงความใส่ใจแฟนคลับเขาบอกเสี่ยวติงเนี่ยเดินทางมาซ้อมเต้นตั้งแต่เช้ามืดจนดึกที่หางโจวคุมต้าคุมท่าเต้นทุก detail ด้วยตัวเองจนแฟนๆยกให้เป็นเทพบุตรแห่งวงการตอบแทนแฟนคลับเฮ้ยมีตำแหน่งนี้ด้วยว่ะเทพบุตรแห่งวงการตอบแทนแฟนคลับของวงการบันเทิงจีนเออนะเขาบอกเบื้องหลังความพิเศษเพลงประกอบก็คือสามสิบเซ็กซี่สื่อถึงวัยสามสิบที่เพิ่งมาถึงและเป็นการตอบแทนความรักจากแฟนๆที่เฝ้ารอโมเมนต์นี้และชาวเน็ตถึงกับแซวว่าไอดอลสายเปย์ตัวจริงก็มานะคะสรุปท่าเต้นกวาดขาครั้งนี้ไม่ใช่แค่ไวรัลแต่มันยังสะท้อนให้เห็นถึงการเชื่อมโยงระหว่างศิลปินกับแฟนคลับได้อย่างลึกซึ้งอีกด้วยอืม นะ ก็คือเป็นการปฏิสัมพันธ์กับแฟนคลับนั่นแหละ ถามน้องออมใส่หัวเลยค่ะ น้องออมที่เรียกได้ว่าเต้นเก่งอะไรอย่างนะ เวลาเจอคุณดิว พี่หลิง คุณเชอรี่ น้องออมจะเต้นเก่งเลยนะคะ ถ้าเทียบกับสามคนนี้ใช่ป่ะ พอมาเจอความท้าทาย mission บอกว่าให้เต้นท่ากวาดขาที่มันกำลังฮอตฮิตในจีนนะ น้องออมพยายามเต้นค่ะ หลายคนให้กำลังใจบอกน้องออมแข็งแกร่งมากๆ อืม เขาบอกว่าคนที่ชอบเต้นแบบธรรมชาติก็แบบชอบเต้นอยู่แล้วก็น้องออมนั่นแหละ สามารถเรียนรู้ได้โดยการดูแลและเรียนรู้แก่นแท้ อืม นะ ก็ทำให้เรารู้ว่า อ๋อ แล้วน้องออมยังมาจบด้วยท่าพี่หลิงเนี่ย ในเพียงเธอ เขาฮือฮากันใหญ่บอก โอ้โห นี่ถ้าให้พี่หลิงเต้นนะ ท่านี้นะ ท่า sweeping อ่ะ ท่ากวาดขา เขาบอกจะต้องยิ่งขำกว่านี้แน่ๆเลย เนี่ย รู้จุดอ่อนพี่หลิงว่าไม่ชอบเต้นก็จะยัดเยียดความเต้นให้พี่หลิง เด้อ เออ นะ เอา อันนี้บอก คุณใช้ไม้กวาดของพี่ ของพี่สาวคุณจริงๆหรอ นะ บอกว่าทั้งหลิงทั้งออมเนี่ยคือคู่จิ้นนะคะ ระดับชาติของเขาเลยนะตอนนี้ อืม อันนี้บอกโคตรเจ๋งเลยนะคะ ชานมไข่มุกบอกโคตรเจ๋งเลย ไหน อันนี้บอก อืม มันก็ดีนะตัว เดี๋ยวนะ ดูเหมือนน้องออมจะเลียนแบบท่าเต้นพี่สาวอยู่นะ เจเจอยู่นะ เออ เขาบอกเหมือนจะกระโขกออกมาจากพิมพ์เดียวกันเลยเธอ ทำไมมาจบท่านั้นก็ไม่รู้ จบท่านั้นก็คือหมดเลยนะคะ ลุกตอนเช้ากันลุกเนาะ พี่กรณ์กับน้องออมใช่ไหม น้องออมกับพี่กรณ์ เออ อันนี้บอก โอ้โห ผู้ชายที่ให้น้องออมเลียนแบบคือเสี่ยวติงใช่ไหม เสี่ยวติงที่นั่นแหละ บอกใช่ คือเสี่ยวติงนั่นแหละ อืม นะ ไหน อันนี้บอก ดูสิ อันนี้บอก ดูสิ ดูให้น้องออมเต้นท่าอะไรเนี่ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น อีกคนหนึ่งเข้ามาบอก ฉันขอเดาว่าน้องออมจะตื่นเต้นที่ทำสิ่งนี้นะ นั่น อืม เขาบอกว่า ไม่ใช่ว่าอยากจะบอกว่าพอเห็นท่าเต้นเล็กสวีปแล้วรู้ว่าออมจะมาทำการแสดงก็ตื่นเต้นและตั้งตารอคอยกันมาก คือมันมีข่าวออกมาว่าน้องออมจะเต้นใช่ไหมท่าเล็กสวีปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันแมท มันแมทกับสถานการณ์ปัจจุบันของ ของ ของเสี่ยวติงด้วย เออ ก็เป็นอะไรที่ต้องค่อยๆดูอะเนาะ บอกใครที่คิดรังแกเด็กๆของฉันระวังตัวไว้ให้ดีนะ เขาบอกไม่งั้น ไม่งั้นน้องสาวของเธอจะถูกค่ะ ขู่ฆ่าเหรอ ประมาณว่าพี่หลิงสวมบทค่ะ บอกว่าใครที่มารังแกน้องสาวฉันเนี่ย เธอเตรียมรับไว้เลย เตรียมตัวรับไว้ รับอะไรเอ เออ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะ อันนี้บอกตอนแรกก็คิดแค่ว่าเป็นท่าเต้นกวาดขาแบบเดิมๆ จนกระทั่งเห็นนะ จนกระทั่งเห็นน้องออมเต้นท่าพี่หลิงอ่ะ เขาบอกอะไร อะไรก่อนนะคะ อันนี้บอก ขณะที่กำลังแบบจะเต้นให้เหมือนเสี่ยวติงเนอะ อยู่ดีน้องออมไปเต้นท่าพี่หลิงเฉยเลย อืม บอก อะไร นี่จะกวาดขากันอยู่อีกเหรอ กวาดหัวใจฉันบ่อยๆสิ เออ อันนี้บอกใช่ นี่ก็บอก โอ้ ก็ยังคงเป็นท่าสวีปนะคะ อันนี้บอก คือตกลงน้องออมสวีปขาได้นิดหน่อย เพราะใส่ส้นสูงด้วย เขาบอก ยังคงเป็นท่าเต้นสวีปขาที่คุ้นเคยอยู่ ใช่อะสิ แล้วมาให้น้องออมเต้นดูท่าน้องออมจะเขินเอามากๆเลยนะ อืม ไหน อันนี้บอก ท่าเต้นกวาดขาของสุดหล่อในจีน เขาบอก คนที่ฉันติดตามและคนที่แฟนฉันติดตามปรากฏว่าอยู่ในวิดีโอเดียวกันก็คือเสี่ยวติงดังเนาะ ก็คือคนจีน เขาบอกแฟนเขาชอบเสี่ยวติงก็ดู ส่วนเขาชอบน้องออมก็ดู ดูในจอเดียวกัน เขาบอกสวรรค์นะคะ เขาบอก โอ๊ย ทำไมเต้นท่าพี่หลิงอ่ะ ฉันหัวเราะจนจะตายอยู่แล้ว นะ ก็คือไงไปไปมาๆกลายเป็นเต้นท่าพี่หลิงไปเลยนะคะ เขาบอก อันนี้คือแต่ละคนเห็นน้องออมแล้วขำ เขาบอก โอ้โห ยังจะเป็นเวอร์ชั่นของเสี่ยวติงอยู่อีกเหรอเนี่ย เออ เอก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาบอกว่าฉันเข้าใจแล้วว่าน้องออมอ่ะจะเรียนรู้จากเจเจเท่านั้น และจะไม่เรียนรู้จากคนอื่น คือให้เจเจเป็นไอดอลจะเรียนจากเจเจเท่านั้น คนอื่นเจ้าอย่าหวัง ใช่ไหม อันนี้บอกดูวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบขำมากนะคะ จริงเหรอที่น้องออมเต้นท่าเล็กสวีปไม่ได้อ่ะ คือไม่อยากจะเชื่อนะคะ อันนี้บอกเรื่องนี้กำลังกินจิตใจเรา โอ้ยไม่ต้องกินหรอกค่ะมีเนาะ อันนี้บอกว่าไหน อันนี้บอกว่าคงจะตลกยิ่งกว่านี้ถ้าพี่สาวเธอมาเต้นด้วย เออ นะคะ หลายคนบอกกลับบ้านแล้วคงไปบ่นกับเจเจ้แหละ ว่าเจออะไรมาบ้างนะ ก็ดีนะใช่ไหม เออ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เอามาฝากกันตรงนี้ละกัน ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ